สวัสดีครับ วันนี้จะขอ มาสาธิตวิธีการใช้งานอย่างง่ายนะครับของเครื่อง Rotary Evaporator นะครับสำหรับรุ่นที่นำมาเสนอวันนี้ก็จะเป็นรุ่นของ Heidolph นะครับประเทศเยอรมนีนะครับ ก็เบื้องต้นเลยนะครับ หลังจากที่เราเสียบตัวปลั๊กนะครับของทั้ง 3 ส่วนนะครับคือตัวเครื่อง Rotary นะครับตัวปั๊มแล้วก็ตัวในส่วนของ Cooling นะครับเสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราจะทำการเปิดตัวเครื่องนะครับ ซึ่งเครื่องที่ต้องเปิดก่อนแล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณสัก 15 นาทีถึง 20 นาที ก็คือเจ้าเครื่อง cooling นะครับ ให้เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับของตัวเครื่อง แล้วก็เปิดระบบของการทำความเย็นครับ นะครับ ก็วิธีการเซตค่าของตัว cooling นะครับ ให้กดเซตไว้1ครั้งนะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมินะครับ ขึ้นลงนะครับ อันนี้เราจะเลือกปรับอยู่ที่ถ้าข้างในเป็นน้ำนะครับ จะปรับอยู่ในช่วง 10-7 องศา นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมปรับไปที่ 10 นะครับ แล้วก็ได้แล้วก็ปล่อยไว้นะครับ ก่อนจะเริ่มต้นการทำงานนะครับ ให้สังเกตตัว cooling ก่อนนะครับ ว่าอุณหภูมิจะต้องถึงจุดที่เซตไว้นะครับ จากนั้นเมื่อเปิดตัวเครื่องอันนี้ก็รอประมาณ 15-20 นาทีนะครับ เครื่องจะทำอุณหภูมิจนถึงจุดที่เราเซตไว้นะครับ ทีนี้ทำไมถึงห้ามตั้งต่ำกว่า 7 องศานะครับ เพื่อป้องกันการเกิดน้ำแข็งนะครับ ซึ่งเจ้าน้ำแข็งถ้ามันมีการเกิดน้ำแข็งปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมาบล็อกนะครับ ทางไหลของน้ำเข้าน้ำออกได้นะครับทำให้มันไม่สามารถที่จะมา cool ในส่วนของคอนเดนเซอร์ได้ นะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวเครื่อง cooling นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องตั้งต่ำกว่า 7 องศา แนะนำให้ใส่สารพวก coolant นะครับ เข้าไปเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดการแข็งตัวของตัวน้ำแข็งนะครับ coolant สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับผมเติมเข้าไปอัตราส่วนก็ประมาณสัก 30-40% ก็ได้นะครับ จะทำให้สามารถที่จะเซตอุณหภูมิได้ถึง 0 องศาหรือต่ำกว่าก็ได้นะครับ ถัดมาจะเป็นตัวเครื่องของ Rotary Evaporator นะครับ สวิตช์ของตัวเครื่องจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัว Rotary Evaporator หลักๆเลยก็คือจะมีในส่วนของอ่างให้ความร้อนนะครับ มอเตอร์ ชุดเครื่องแก้วที่เป็นชุดคอนเดนเซอร์นะครับ ชุดของการกลั่น นะครับ เบื้องต้นเลยนะครับสำหรับตัวที่ต้อง ดูแลรักษาพิเศษก็คือตัวเจ้าตัวอ่างตัวนี้นะครับ เวลาที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำอยู่นะครับ ก็แนะนำให้ทำประจำนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำงานไปแล้วมันทำงานต่อเนื่องนะครับ ก็สามารถที่จะค้างตัวน้ำไว้ในตัวอ่างได้ แต่ถ้าเกิดว่าทำ1อาทิตย์แล้วเราก็ไม่ได้ทำนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนถ่ายน้ำตรงนี้ออกไปเททิ้งก่อนนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้แห้งนะครับ ทีนี้วิธีการเติมตัวน้ำเข้าไป นะครับการเติมเนี่ยจะแนะนำจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับจะมีขีด min แล้วก็ max อยู่นะครับในขีดของ min max เนี่ยผมแนะนำให้เติมน้ำเข้าไปที่ขีดของ min ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเลือกเปลี่ยนภาชนะนะครับขนาดภาชนะตรงนี้จะเป็นตัวกำหนดว่า น้ำที่ใส่ไปควรมีปริมาตรเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นตัวนี้ใช้ flask 1 ลิตรนะครับเกิดกดเลื่อนลงก่อนนะครับมอเตอร์ลิฟต์เลื่อนลง นะครับแล้วก็สังเกตว่าให้ตัวอย่างของเราครับจุ่มอยู่ในตัวอ่างให้อยู่ต่ำกว่าระดับของ max นะครับทีนี้เราเลื่อนให้มันพอดีละนะครับ แล้วจึงเติมน้ำเข้าไปให้เต็มอยู่ในระดับของ max ครับ พอถ้าเกิดเราเติมน้ำเข้าไปในระดับ max เลยทันทีนะครับถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนขนาดของ flask ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับน้ำอาจจะล้นออกมาได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้อีกจุดหนึ่งนะครับเขาจะมีจุดในส่วนของที่เป็นจุดป้องกันตัว ขวด flask จะกระแทกกับขอบอ่างนะครับเราสามารถที่จะเลือกปรับด้านหลังได้นะครับในกรณีที่ใช้ flask ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เลือกปรับตรงนี้นะครับโดยเลื่อนหมุนแล้วก็ดันลงมานะครับแล้วก็กดล็อกหมุนล็อกอีกครั้งหนึ่งจะเห็นว่า ถ้าผมกดลงมาสุดนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะลงต่ำกว่านี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวอ่างนะครับสามารถที่จะเลื่อนขยับตามขนาดของ flask ได้ นะครับเลื่อนเข้าออกได้นะครับ ถ้า flask มีขนาดใหญ่หรือ flask มีขนาดเล็กเราสามารถที่จะเลื่อนระยะตรงนี้ได้เหมือนกัน อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นการปรับองศานะครับเลื่อนออกมานะครับ เลื่อนในส่วนของตัวนี้ออกมาตามลูกศรนะครับแล้วก็หมุนเอียงได้เลย นะครับถ้ากรณีที่ flask มีขนาดเล็กลงนะครับตัวนี้จะช่วยให้ตัว flask จุ่มในอ่างได้ดีนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าโดยทั่วไปการใช้ flask 1 ลิตรก็แนะนำให้เป็นแนว ตั้งตรงแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ถัดไปมาดูค่าในส่วนของการเซตค่าของหน้าจอนะครับก็เหมือนกันกับเจ้า cooling ครับตัวนี้จะเป็นตัวฮีเตอร์นะครับจะเป็นตัว water bath นะครับซึ่งต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งในการที่จะทำอุณหภูมินะครับก็วิธีการเซตค่านะครับ อันนี้ผมจะใช้โหมดที่เป็นโหมด basic ของการกลั่นก่อนนะครับก็คือจะเป็นโหมดของการ set pressure นะครับโหมดการ set pressure คือ เราจะต้องทราบค่านะครับว่าจุดที่เหมาะสมที่สุดนะครับค่า vacuum ที่เหมาะสมที่สุดของตัวทำละลายนั้นๆนะครับอยู่ที่กี่มิลลิบาร์นะครับทีนี้ก็เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีหนึ่ง นะครับเบื้องต้นครับต้องไปเซตที่อุณหภูมิของอ่างก่อนนะครับการเซตอุณหภูมิของอ่างทำได้สูงสุดคือ210 องศานะครับแต่ทีนี้ในส่วนของตัวอ่างเนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งที่เป็นน้ำแล้วก็น้ำมันนะครับในกรณีที่ใช้น้ำเนี่ยจะตั้งได้สูงสุดถึง100 องศานะครับ ในกรณีที่เราใช้น้ำนะครับก็ ในระบบของตัวเครื่องนะครับ เราสามารถที่จะตั้งจุดอุณหภูมิสูงสุดนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดอันตราย อย่างเช่นน้ำเดือดที่อุณหภูมิ 100 องศา ก็ในตัวเครื่องก็ที่เซตไว้ก็คือจะตั้งอุณหภูมิของตัวอ่างให้ปรับได้ไม่เกิน 90 องศานะครับ เพราะฉะนั้นอุณหภูมิสูงสุดของตัวอ่างในกรณีที่ใช้น้ำนะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถปรับได้สูงสุดคือ 90 องศานะครับ จะเห็นตัว cursor นะครับที่เป็นสีฟ้านะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเราต้องการเซตค่าไหนนะครับ ให้เอา cursor สีฟ้าเนี่ยปล่อยไว้ที่ตำแหน่งนั้น อย่างเช่นตอนนี้เราจะเซตอุณหภูมิของตัวอ่างนะครับ cursor ไปอยู่ที่ตำแหน่งของด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นการเซตอุณหภูมิ กดเข้าไปจนเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็เลือกเซตอุณหภูมิครับ หมุนตามเข็มหรือทวนเข็มนาฬิกานะครับ อย่างเช่นกรณีนี้เราก็จะตั้งอุณหภูมิที่ 40 องศา นะครับ อุณหภูมิเท่าไหร่ที่จะเหมาะสม อันนี้จะต้องขึ้นอยู่กับตัวอย่างของทางลูกค้านะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นตัวอย่างที่เป็นงานสมุนไพรหรือการสารสกัดธรรมชาตินะครับ อุณหภูมิควรตั้งประมาณสัก 40 ไม่เกิน 50 องศา เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวอย่างเสียสภาพนะครับ เช่นกรณีนี้เราก็ตั้งอุณหภูมิไว้ 40 องศานะครับ ทีนี้การตั้งอุณหภูมิตรงนี้เนี่ยจะยังไม่ทำงานนะครับ เราต้องมากดปุ่ม confirm เปิดระบบของตัวฮีเตอร์เพื่ออันนี้ก็เป็นระบบ safety อีกระบบหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่า หมุนไปหมุนมาแล้วก็เครื่องจะทำงานเลยนะครับ ต้องเปิดระบบตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะรอจนกว่าอุณหภูมิของตัวอ่างได้นะครับ อุณหภูมิของ cooling ได้นะครับ ทีนี้ค่าอื่นๆนะครับ ที่เราสามารถปรับเซตค่าได้ในโหมดของ set pressure นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นค่าความเร็วรอบนะครับ ค่าความเร็วรอบที่สูงสุดของตัวเครื่องที่ทำได้ก็คือ 280 RPM นะครับ รอบ per minute รอบต่อนาทีนะครับ ก็ที่แนะนำไว้ ให้ทำกันก็คืออยู่ที่ประมาณช่วง 150 นะครับ อันนี้ก็จะไม่แรงไม่เร็วเกินไปละนะครับ เหมือนกันครับ cursor ไปที่ความเร็วรอบนะครับ แล้วก็ให้เป็นสีฟ้ากดเข้าไปครับ แล้วก็ปรับความเร็วรอบนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อ confirm นะครับ ค่า vacuum นะครับ ค่า vacuum เนี้ยจะมาจากการคำนวณนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวลองสอบถามจากทางเจ้าหน้าที่ดูว่าเราใช้ตัวทำอะไรเป็นอะไร นะครับ เป็นเอทานอล เป็นน้ำ เป็นเมทานอล เป็น สารอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวทางผมจะทำในส่วนของเป็นตารางให้นะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะมีติดไว้ที่ตัวหน้าเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างเช่นในกรณีที่เราใช้ตัวเอทานอลนะครับ การตั้งอุณหภูมิของตัวอ่าง 40 องศานะครับ cooling 10 องศาเนี่ย ค่า vacuum ที่ดีที่สุดที่ตัวอย่างจะออกมาก็คือประมาณ 65 มิลลิบาร์นะครับ แต่นะครับวิธีการเซตการเริ่มต้นการทำงานเนี่ย ถ้าเราเซตไปที่ 65 มิลลิบาร์แล้ว มันอาจจะเกิดฟองหรือการเดือดอย่างรุนแรง เพราะว่าตัวอย่างของเราไม่ได้มีเอทานอล pure ๆใช่ไหมครับ มันจะต้องมีตัวสารอะไรต่างๆ มาผสมอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นของค่า vacuum ที่แนะนำให้ทำนะครับ ก็คือตั้งไว้ที่ประมาณตั้งเผื่อไว้เลยครับ ถ้า การระเหยดีที่สุดอยู่ที่ 65 มิลลิบาร์นะครับ ก็จะแนะนำให้ตั้งไว้ที่สัก 120 นะครับ 120 มิลลิบาร์ เริ่มต้นที่ตรงนี้ก่อน นะครับ ทีนี้เราก็ รอให้ทุกอย่างพร้อมครับ อุณหภูมิ cooling พร้อม อุณหภูมิอ่างพร้อมนะครับ ก็กดตัว start all ได้เลยนะครับ เมื่อกดตัว start all ทุกอย่างก็จะเริ่มต้นการทำงานนะครับอ๋อลืมนิดนึงเปิดปั๊มอย่าลืมนะครับ แล้วก็กด start all นะครับ ทุกอย่างก็จะเริ่มต้นการทำงานให้อัตโนมัตินะครับ ทั้งในส่วนของค่า vacuum ที่ลดลงมานะครับ ในส่วนของ RPM นะครับ ก็คือความเร็วรอบนะครับ ก็จะเริ่มต้นการทำงาน นะครับ แล้วก็รวมในส่วนของตัวอ่างก็จะเริ่มทำงานด้วยนะครับ <coughs> อันนี้ผมสมมุติว่ามีตัวอย่างข้างในเป็นตัวเอทานอลนะครับ กับสารสกัดธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเรารอให้ตรงค่ามิลลิบาร์มันไปที่ 120 เป็นค่าเริ่มต้นที่เราทำงานก่อนนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวอย่างของเรามันเกิดมีการ bump หรือมีฟองนะครับ เราสามารถที่จะกดให้เป็นสีส้มนะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ให้เป็นสีส้มค่า vacuum นะครับ แล้วก็ปรับได้ตลอดเวลานะครับ อากาศก็จะถูกเติมเข้าไปในระบบนะครับ เพราะนั้นการเกิดฟองหรือการเดือดก็จะหายไปนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็รอไปครับที่ 120 มิลลิบาร์ให้ตัวเครื่อง ให้เจ้าปั๊มเขา ลดค่า vacuum ลงไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เมื่อถึง 120 มิลลิบาร์แล้วนะครับ เราสามารถที่จะปรับค่า vacuum ลงไปเรื่อยๆละเมื่อกี้ที่แนะนำก็คือถ้าเป็นเอทานอลคือ 65 มิลลิบาร์ใช่ไหมครับ ระหว่างนี้เราก็จะทำการปรับครับ สังเกตนะครับตัว cursor ต้องเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ถึงสามารถจะปรับได้นะครับ ก็ใช้การกด 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ปรับลงไปครับ วิธีการก็คือให้สังเกตที่ตัวอย่างนะครับ ค่อยๆ ปรับลงไปนะครับ เมื่อไหร่ที่ตัวอย่างมีการเริ่มมีการเกิดฟองนะครับ ก็ให้ชะลอการปรับลงก่อนนะครับ ก็ปรับไปเรื่อยๆครับ นะครับ ทีนี้วิธีการสังเกตจุดที่ดีที่สุดนะครับ นอกจากจะเป็น guideline ว่า 65 มิลลิบาร์คือจุดที่ดีที่สุดแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้สังเกตก็คือตัวอย่างจะต้องไม่เกิดการ bump ไม่มีฟองทะลักขึ้นมานะครับ ถ้ามีการทะลักก็ค่อยๆ หรือเพิ่มค่า vacuum ขึ้นไปนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือจะดูในส่วนของการควบแน่นครับ ส่วนที่มีการควบแน่นนะครับ ดีที่สุดก็คือจะต้องไม่เกินตัวตำแหน่งที่เป็นยี่ห้อตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับให้อยู่ในช่วงนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเกิดว่ามีการ มันเกินเข้ามาแปลว่าค่า vacuum ของเราดูดแรงเกินไปละนะครับ โอกาสที่ไอสารระเหยมันจะทะลักเข้าสู่ปั๊มก็มีนะครับ ในอนาคตตัวปั๊มก็จะเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นค่าที่เหมาะสมก็อยู่ที่ประมาณสักเนี่ยครับสัก ช่วง 2 ใน 3 นะครับ ไม่ควรที่จะเกินนี้นะครับแปลว่าค่านั้นเหมาะสมแล้ว อาจจะยังไม่ถึงที่ 65 มิลลิบาร์ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นค่าที่ค่อนข้างโอเคละสำหรับการกลั่น นะครับผมทีนี้เมื่อเราทำ process จบหมดแล้วนะครับก็ถ้าต้องการหยุดระบบนะครับก็กดตรงนี้นะครับ stop all นะครับ เครื่องก็จะยกให้เราแบบอัตโนมัติแบบนี้นะครับแล้วก็ปิดระบบของตัวปั๊มครับ ก็จะมีการเติมอากาศเข้าไปในระบบนะครับปรับค่าความเป็นสุญญากาศกลับเข้ามาสู่ความดันบรรยากาศปกติ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดแล้วก็วิธีการใส่ flask นะครับ ตัว flask ตัวนี้นะครับจะถูกออกแบบมาด้วยตัวเจ้าตัว Easy Clip นะครับ Easy Clip นี่จะช่วยให้การทำงานง่ายขึ้นนะครับโดยที่โดยปกติแล้ว พวกที่มีข้อต่อพวกนี้ครับเราจำเป็นที่จะต้องทา grease นะครับเพราะป้องกันไม่ให้ตัวแก้วติดกันนะครับแต่การทา grease อาจจะทำให้ตัวอย่างของเราปนเปื้อนได้นะครับตัว Easy Clip จะถูกออกแบบมาให้ช่วยในเรื่องของ เดี๋ยวดูระบบนะครับมันจะช่วยดันออกมานะครับวิธีการก็คือหมุนเฉพาะส่วนนี้นะครับเนี่ยมันก็จะช่วยดันตัวแก้วออกมาแล้วนะครับมืออีกส่วนหนึ่งก็รองรับที่ตัวแก้วไว้นะครับจากนั้นก็เปิด ตัวนี้ออกอันนี้คือการถอด flask วิธีการใส่ flask ก็ทำกลับกันครับ ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ สับลงมานะครับแล้วก็หมุน เอาให้แค่พอตึงมือนะครับ เดี๋ยวจะถอดไม่ออกตรงนี้อาจจะเกิดช่องว่างไม่เป็นไรนะครับ นี่คือการใส่ flask นะครับในส่วนของตัว receiving flask นะครับก็ หมุนตรงนี้นะครับให้อยู่ในตำแหน่งสูงสุด ก็จะเกิดช่องว่างตรงนี้นะครับก็นี่ออกมา แล้วก็ เอาตัว timeline solvent ตรงนี้ไปใช้งานต่อหรือว่าเอาไปเก็บได้เลยนะครับวิธีการใส่ก็ทำเหมือนกัน นะครับประมาณนี้ครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับเวลาที่เกิดการ bump แล้วทำยังไงถ้ามัน bump แล้วล้างพอล้างออกได้นะครับให้ถอดด้านบนนะครับตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับเสียบเซ็นเซอร์ในโหมดของการกลั่นอัตโนมัตินะครับอันนี้ในรายละเอียดเบื้อง ลึกๆอาจจะต้องขอให้มีการสอบถามเข้ามากับทาง ผู้ดูแลเครื่องอีกทีนะครับก็จะฉีดล้างบริเวณด้านบนครับใช้กระบอกน้ำกลั่นในการฉีด นะครับฉีดล้างเข้าไปนะครับ ก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่เดือดรุนแรงมากก็พอจะล้างออกครับ แต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีการถอดคอนเดนเซอร์ก็ เดี๋ยวจะสอนเดี๋ยว วิธีการแบบนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดไปอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวปั๊มนะครับทีนี้อย่างที่เรียนไปตอนต้นครับถ้าเกิดว่ามีการทะลักของไอขึ้นมาจนปั๊มมันดูดเข้า ตรงนี้มีการดูดเข้าตัวปั๊มนะครับ ส่วนที่เป็นตัวไอสารนะครับ ขาปล่อยออกจากห้องก่อนออกจากห้องนะครับ เราจะมีตัว secondary trap อยู่นะครับ ก็จะถูกควบแน่นตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ต้องดูแลหน่อยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามันมีตัวน้ำนะครับเกิดขึ้นนะครับ มีการ condense ควบแน่นตรงนี้ก็คือตรงนี้เอาไปเททิ้งได้เลย นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของในเรื่อง ของเครื่อง Rotary Evaporator นะครับ ก็ถ้าเกิดข้อมูลในเชิงลึกนะครับอยากจะให้สอบถามกับทางผู้ดูแลทางเครื่อง นะครับ แล้วก็ วิธีการรักษาต่างๆ หรือว่าการเกิดเหตุต่างๆนะครับยังไงก็สอบถามทางผู้ดูแลเครื่อง ซึ่งทางผมจะ มีการสอนกับทางผู้ดูแลเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ ครับ หลังจากที่เราใช้งานกันเสร็จสิ้นนะครับ ก็เช็คระบบกันก่อนนะครับ ก็จะมีส่วนของตัวปั๊มซึ่งเราปิดไปแล้วนะครับ ก็สวิตช์จะอยู่ด้านตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ก็ ปิดปุ่มในส่วนของ heating bar นะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์เครื่องด้านข้าง นะครับ แล้วก็ในรวมกันในส่วนของตัวเครื่อง cooling นะครับ ปิดสวิตช์ในส่วนของการทำความเย็นก่อนนะครับ แล้วปิดสวิตช์หลักของตัวเครื่อง นะครับผมก็ในส่วนของ น้ำในอ่างก็อย่างที่เรียนไปตอนต้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการใช้งานอย่างต่อเนื่องก็ทิ้งไว้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราหยุดการใช้งานนะครับ ก็อยากจะให้เอาไปถ่ายทิ้งนะครับ หรือถ้ามันมีสิ่งสกปรกตกลงไปนะครับ ก็ควรที่จะเปลี่ยนน้ำข้างในออกนะครับ ถ้าเกิดอยากจะให้ทำเป็น routine ก็อยากจะให้เปลี่ยนทุกๆ1เดือน นะครับ เพื่อที่จะป้องกันในส่วนของ สิ่งสกปรกที่ตกลงไป แล้วก็มันอาจจะเกิดคราบเกิดอะไรเกิดขึ้นได้นะครับ น้ำที่ใช้ในตัวอ่างอขอให้ใช้เป็นน้ำดื่มหรือเป็นน้ำ RO นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้น้ำประปาก็อาจจะเกิดตะกรันได้นะครับ หรือการใช้น้ำ DI นะครับ น้ำ DI จริง ๆ แล้วเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับตัว stainless steel นะครับ เพราะว่าน้ำ DI จะไม่มีประจุนะครับ มันอาจจะไปดึงประจุออกจากตัวอ่าง แล้วทำให้อ่างสึกหรอได้ นะครับ ก็ในส่วนของตัวการปิดตัวเครื่องก็ประมาณนี้นะครับ ถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ ถอดให้เรียบร้อยเพราะว่า ในส่วนของตัว จะป้องกันในส่วนของระบบของตอนที่มันมีปัญหาเรื่องไฟกระชากนะครับ ก็ตัวเครื่องก็จะได้ไม่รับผลกระทบในส่วนของตรงนั้นครับผม